สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาพบกับกลุ่มสาระวิชาคณิตศาสตร์นะคะชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะสำหรับคลิปเรียนออนไลน์วันนี้นะคะเราจะเรียนกันในวันที่ 9 กรกฎาคมนะคะพ.ศ. 2563 โดยคุณครูมัลลิกานิลาลมหรือครูบุ้งอีกแล้วนะคะ เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 อยู่นะคะลูกเรื่องจำนวนนับไม่เกิน 1,000 นะคะหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องจำนวนนับไม่เกิน 1,000 แต่หัวข้อที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือหลักและค่าของเลขโดดในแต่ละหลักนะคะหลักและค่าของเลขโดดในแต่ละหลักซึ่งในคาบเรียนเนี่ยเราก็เริ่มเรียนกันไปแล้วนะคะวันนี้เป็นชั่วโมงที่ 2 ที่เราจะต้องเรียนเรื่องนี้เรามาดูกันเลยก่อนอื่นต้องขอทบทวนก่อนนะคะก่อนอื่นต้องขอทบทวนก่อนนักเรียนเห็นภาพที่คุณครูเตรียมมาให้ดูไหมคะลูก เป็นภาพตารางอะไรคะเนี่ยจำได้ไหมเอ่ย เป็นภาพตารางร้อยนะคะ เป็นภาพตารางร้อย1 1จำนวน1นะคะก็คือ100นั่นเองตาราง10มีอยู่เท่าไหร่คะ1 2 3นะคะมีอยู่30และตารางหน่วยมีอยู่1 2 3 4 5 6นะคะตารางหน่วยมีอยู่6นะคะทีนี้ตารางร้อยนะคะมีอยู่1ตาราง10มีอยู่30นะคะและตารางหน่วยมีอยู่6หน่วย นะคะทีนี้ขอถามคำถามแรกก่อนเลยคำถามแรกก็คือจากภาพเนี่ยเขียนเป็นข้อความแสดงจำนวนได้อย่างไรนะคะจากภาพเขียนเป็นข้อความแสดงจำนวนได้อย่างไร <coughs> ได้ยังไงบ้างคะ อย่างที่บอกว่ามีตารางร้อยอยู่100ตาราง10มีอยู่30แล้วก็ตารางหน่วยมีอยู่6หน่วยเขียนยังไงคะลูก เขียนแบบนี้เลยนะคะ100กับ30กับ6หน่วยนั่นเองนะคะ100กับ30กับ6หน่วยนั่นเองง่ายมากเลยทีนี้ไปดูคำถามที่2นักเรียนจำคำตอบตรงนี้ไว้ด้วยนะคะลูกจำไว้ด้วยนะ100กับ30กับ6หน่วยนะคะ คำถามถัดมาเขียนแสดงจำนวนได้อย่างไร เขียนแสดงจำนวนได้อย่างไรถ้าเราจะเขียนเป็นสมมุติว่าเขียนเป็นตัวเลขฮินดูราบิกนักเรียนจะเขียนยังไงลูก <coughs> เขียนแบบนี้ได้เลยนะคะ เลข1เลข3แล้วก็เลข6นะคะเรียงกันเลย1 3 6เห็นไหม100กับ30กับ6หน่วยนะคะอ่านว่ายังไงคะ อ่านว่ายังไงคะ อ่านว่า136นั่นเองนะคะทีนี้คำถามถัดมา136เนี่ยเป็นจำนวนที่มีกี่หลัก ถามว่า136เป็นจำนวนที่มีกี่หลักคะ คำถามนี้ง่ายมากเลยใช่ไหมลูก เป็นจำนวนที่มีอยู่3หลักนั่นเองนะคะก็มีหลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนั่นเองนะคะ เป็นจำนวนที่มี3หลัก ต่อมาคำถามถัดมาถามว่า3หลักที่เราตอบไปเนี่ยมันมีหลักใดบ้าง 3หลักที่เราได้ตอบไปเมื่อสักครู่นี้นะคะมีหลักใดบ้างนักเรียนรู้ไหมเอ่ย ถูกต้องค่ะมีหลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะคะหลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนั่นเองนะคะลูกง่ายไหมง่ายมากเลย คำถามถัดมาเลขโดดใดอยู่ในหลักร้อย เลขโดดใดอยู่ในหลักร้อย จำได้ไหมเอ่ยเลขโดดใดอยู่ในหลักร้อยคะ ถูกต้องค่ะเลข1นะคะเลข1อยู่ในหลักร้อยนั่นเอง เลขโดดใดอยู่ในหลักสิบ เลขโดดที่อยู่ในหลักสิบคือเลข3นั่นเองนะคะเลข3นั่นเองและเลขโดดใดบ้างที่อยู่ในหลักหน่วย เลขโดดใดที่อยู่ในหลักหน่วยคะ ถูกต้องค่ะเลข6นั่นเองนะคะเลข6นะคะ ทีนี้เรามาดูซิหลักและค่าของเลขโดดในแต่ละหลักเนี่ยเป็นยังไง นักเรียนดูตัวอย่างนะคะตัวอย่าง นักเรียนเห็นแผ่นตารางร้อยใช่ไหมลูกมีอยู่100นะคะกับตาราง10มีอยู่เท่าไหร่เอ่ย1 2 3 4นะคะมีอยู่40กับอีก1 2 3 3หน่วยนะคะมี100กับ40กับ3หน่วยถ้าเขียนแสดงจำนวนนับด้วยตัวเลขเนี่ยเขียนตัวเลขตามหลักได้ดังนี้เลยนะคะหลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วย อ่านว่า143นะคะอ่านว่า143นะคะ เลข1อยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่าไหร่เอ่ย รู้ไหมเอ่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเรียนถัดไปนะคะเลข1อยู่ในหลักร้อยมีค่า100นะคะเลข10เลข4ขออภัยค่ะเลข4อยู่ในหลัก10มีค่า40นะคะเลข3อยู่ในหลักหน่วยก็มีค่าเท่าไหร่ลูกมีค่าแค่3นะคะตามภาพนี้เลยนะคะง่ายมากเลยนะคะ ตัวอย่างที่2มีตารางร้อยอยู่2แผ่นนะคะก็คือ200กับ1 2 3กับ30กับ0หน่วย นะคะเพราะว่าไม่มีเลยก็ต้องอ่านว่า0หน่วยนะคะเขียนแสดงจำนวนด้วย230นะคะเขียน ในตารางนี้ได้เลยนะคะหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเลข2อยู่ในหลักร้อยเลข3อยู่ในหลักสิบแล้วก็เลข0อยู่ในหลักหน่วยนะคะอ่านว่า230ถัดมานะคะนักเรียนดูตัวอย่างก่อน ตัวอย่างถัดมานักเรียนจะเห็นว่ามีตารางร้อยเท่าไหร่คะลูก1 2 3นะคะ1 2 3มีอยู่300กับ 10 ไม่มีก็คือ 0 10 นั่นเองนะคะกับอีก 5 หน่วย 1 2 3 4 5 นะคะกับอีก 5 หน่วย เขียนแสดงจำนวนนับด้วย 305 นะคะเขียนเป็นตัวเลขตามหลักตามนี้เลยนะคะเขียนตามหลักได้ดังนี้เลยมีหลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะคะ ตัวเลขนี้อ่านว่า305นะคะลูกจำนวนนี้อ่านว่า300แล้วก็5เลยนะคะไม่ต้องอ่านที่หลักสิบเพราะว่ามันมีอยู่0 10นั่นเอง ทีนี้หลักและค่าของเลขโดดในแต่ละหลักแล้วก็การเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจาย อันนี้มีเพิ่มขึ้นมานะคะหลักและค่าของเลขโดดในแต่ละหลักเนี่ยเริ่มจากหลักหน่วยที่เราจะต้องรู้นะคะ อันนี้อาจจะไม่เหมือนเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะหลักหน่วยมีอยู่เท่าไหร่คะนักเรียนนับสิ1 2 3นะคะหลักหน่วยมีอยู่3เอามาหลัก10หลัก10มีเท่าไหร่ลูก1 2 3 4 5นะคะหลัก10มีอยู่5และหลักร้อยมีอยู่1 2 3 4นะคะหลักร้อยมีอยู่4นั่นเองนะคะทีนี้ เห็นไหมหลักร้อยคือ เลข4อยู่ที่หลักร้อยเลข5อยู่ที่หลัก10และเลข3อยู่ที่หลักหน่วยนะคะอ่านว่า453อ่านว่า453นะคะทีนี้เราจะดูว่าจำนวน453เนี่ยมีค่าของเลขโดดในแต่ละหลักดังนี้เลยนะคะ เลข3ก่อนเลข3ก็คือหลักหน่วยใช่ไหมคะเลข3ในหลักหน่วยมีค่าก็คือ3นะคะเลข5ในหลัก10มีค่าเท่าไหร่มีค่า50และเลข4ในหลักร้อยก็มีค่า400นะคะลูกไม่ยากเลย เราสรุปได้ดังนี้ก็คือจำนวน100ถึง999เป็นจำนวน3หลักมีเลขโดด3ตัวนะคะ เห็นไหม100ถึง999นะคะอันนี้อ่านว่า999เป็นจำนวน3หลักมีเลขโดด3ตัวนะคะก็คือหลักร้อยหลัก10แล้วก็หลักหน่วยนั่นเองนะคะ เลขโดดขวาสุดเนี่ยแสดงจำนวนในหลักหน่วยขวาสุดเห็นไหมลูกยกตัวอย่างเลข9ตรงนี้นะคะแสดงจำนวนในหลักหน่วย เลขโดดที่อยู่ถัดมาทางซ้ายของหลักหน่วยทางซ้ายก็คือตรงนี้ตรงกลางนี่เลยนะคะแสดงจำนวนในหลัก10และเลขโดดที่อยู่ถัดมาทางซ้ายของหลัก10ก็คือตัวแรกเลยเห็นไหมเลข9ตัวแรกเลยนะคะแสดงจำนวนในหลักร้อยนะคะ0จะใช้ยึดตำแหน่งของหลักที่ไม่มีจำนวนนับนะคะ0ใช้ยึดตำแหน่งของหลักที่ไม่มีจำนวนนับอย่างตัวอย่างที่ผ่านมาอย่างเช่น305ใช่ไหมคะตรงหลัก10เป็นเลข0ก็คือไม่มีค่าอะไรไม่มีค่าแต่ว่าต้องอยู่ในหลัก10นั่นเองนะคะอ่ะตัวอย่างถัดมา 217นะคะ200กับ10กับ7หน่วยเห็นไหม217นะคะ2เลข2อยู่ในหลักร้อยนะคะแล้วก็เลข1อยู่ในหลัก10เลข7อยู่ในหลักหน่วยเอ๊ะ เลข2อยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่าไหร่คะนักเรียนคิดว่ามีค่าเท่าไหร่คะ มีค่า200นะคะเลข1อยู่ในหลัก10มีค่าเท่าไหร่ลูก มีค่า10นั่นเองนะคะเลข7อยู่ในหลักหน่วยมีค่า7นะคะโหง่ายมากเลยนะคะอ่ะทีนี้ตัวอย่างถัดมานะคะ อย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้จากสไลด์นี้จำได้ไหม217 2อยู่ในหลักร้อยนักเรียนบอกว่ามีค่า200นะคะ1อยู่ในหลัก10มีค่า10แล้วก็7อยู่ในหลักหน่วยมีค่า7เดี๋ยวดูซิว่าถูกไหม นะคะให้กระจ่างมากยิ่งขึ้นนักเรียนดูแผนภาพนี้เลยนะคะตารางร้อย2แผ่นก็คือ200ตาราง10 1ก็คือ1 10นะคะแล้วก็ตารางหน่วย1 2 3 4 5 6 7นะคะ200กับ1 10กับ7หน่วยเขียนตัวเลขแสดงจำนวนด้วย217นะคะ217เริ่มจากตัวแรก7นะคะเขาบอกว่า7เนี่ยเป็นเลขโดดนะที่อยู่ในหลักหน่วยนะคะมีค่าก็คือ7 1เป็นเลขโดดในหลัก10นะคะมีค่าก็คือ10 2เนี่ยเป็นเลขโดดในหลักร้อยมีค่า200นั่นเองนะคะ พิจารณาเลขโดดและค่าของเลขโดดในแต่ละหลัก พิจารณาเลขโดดและค่าของเลขโดดในแต่ละหลักนักเรียนดูนะคะจำนวนนี้อ่านว่า เท่าไหร่เอ่ย อ่านว่า450นะคะ450เราดูเลยเลขโดดและค่าของเลขโดดในแต่ละหลักนะคะว่ามีค่าเท่าไหร่เนาะอ่ะตัวแรก0นะคะ0เป็นเลขโดดที่อยู่ในหลักหน่วยมีค่าคือ0นะคะ5เป็นเลขโดดเหมือนกันอยู่ในหลัก10เห็นไหมคะ5อยู่ในหลัก10มีค่าคือ50และก็4เนี่ยเป็นเลขโดดในหลักร้อยนะคะมีค่า400นั่นเองง่ายมากเลยอ่ะตัวอย่างถัดมานะคะให้นักเรียนดูหลายๆตัวอย่างนักเรียนจะได้ เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะจำนวนนี้อ่านว่า516นะคะอ่านว่า516เริ่มจากตัวแรกเลยนะคะเลข6อยู่ในหลักหน่วย เลข6เป็นเลขโดดที่อยู่ในหลักหน่วยมีค่าก็คือ6นะคะเลข1เป็นเลขโดดที่อยู่ในหลัก10มีค่าก็คือ10นะคะเลข5เป็นเลขโดดที่อยู่ในหลักร้อยมีค่าคือ500นั่นเองนะคะ ทีนี้ค่าของเลขโดดในแต่ละหลักเนี่ยนักเรียนดูนะคะลูกดูภาพก่อน เหมือนตัวอย่างที่ให้มาสักครู่นี้เลยเห็นไหมคะตารางร้อย100กับ1 2 3 4 40แล้วก็1 2 3 3หน่วย140กับ3หน่วยเห็นไหมคะเขียนตัวเลขแสดงจำนวนด้วย143เขียนแสดงจำนวนเขียนตัวเลขแสดงจำนวนด้วย143เริ่มจากตัวแรกนะคะ เลข3เนี่ยเป็นเลขโดดที่อยู่ในหลักหน่วยมีค่าก็คือ3นะคะเลข4เป็นเลขโดดอยู่ในหลัก10มีค่าคือ40และเลข1นะคะเป็นเลขโดดในหลักร้อยมีค่า100เอ๊ะนักเรียนสังเกตด้วยนะว่ามันมีอะไรที่มันไม่เหมือนตัวอื่นนะคะสังเกตดูนะ อ่ะ ทีนี้ดูตัวอย่างถัดมานะคะแผ่นตารางร้อย200กับตาราง10 1 2 3 30กับอีก0หน่วยนะคะเขียนตัวเลขแสดงจำนวนด้วย230นะคะเขียนตัวเลขแสดงจำนวนด้วย230เลข0นะคะเป็นเลขโดดเหมือนกันที่อยู่ในหลักหน่วยมีค่าก็คือ0นะคะมีค่าคือ0นะลูกนะเลข3เป็นเลขโดดที่อยู่ในหลัก10 3เป็นเลขโดดที่อยู่ในหลัก10มีค่า30นะคะเลข2เป็นเลขโดดที่อยู่ในหลักร้อยมีค่า200นักเรียนดูนะว่ามีอะไรที่มันไม่เหมือน คนอื่นเขาดูนะ สังเกตด้วยนะคะ สังเกตด้วยนะคะถัดมา ตารางร้อยมีอยู่1 2 3นะคะ300กับอีก1 2 3 4 5กับอีก50และกับอีก2หน่วย300กับ50กับ2หน่วยนะคะเขียนตัวเลขแสดงจำนวนด้วย352นะคะ352ดูตัวแรกเลยนะคะ2เป็นเลขโดดที่อยู่ในหลักหน่วยมีค่าคือ2 5เป็นเลขโดดที่อยู่ในหลัก10มีค่า50และ3เป็นเลขโดดที่อยู่ในหลักร้อยมีค่า300นะคะเอาดูนะ อะไรที่มันไม่เหมือนกัน เห็นไหมคะนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเลข3ทั้ง3จำนวนที่ยกตัวอย่างให้ไปเนี่ยอยู่คนละที่เลยใช่ไหมลูกแต่ว่ามันมีค่า เท่ากันไหม ไม่เท่ากันนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเลขโดดตัวเดียวกันนักเรียนดูนะดูสรุปเรื่องนี้นะคะเลขโดดตัวเดียวกันเมื่ออยู่ในหลักต่างกันมีค่าต่างกัน นะคะ เลขโดดที่เป็นตัวเดียวกัน หมายความว่าถ้าไม่ว่าจะเป็นอาจจะไม่ใช่เลข3ก็ได้อาจจะเป็นเลข1ก็ได้นะคะถ้าเหมือนกันเนี่ยอยู่ในหลักต่างกันก็จะมีค่าต่างกันใช่ไหมยกตัวอย่างเนี่ยอย่างเช่น143 3เป็นเลขโดดอยู่ในหลักหน่วย3ถ้าอยู่ในหลักหน่วยก็มีค่าคือ3นะไม่จำเป็นต้องเป็นเลข3นะลูกนะอาจจะเป็นเลข9ถ้าอยู่ในหลักหน่วยก็คือมีค่า9เหมือนกันนะคะทีนี้230 3เป็นเลขโดดที่อยู่ในหลัก10มีค่า30เห็นไหมไม่จำเป็นจะต้อง เป็นเลข3เหมือนกันนะอาจจะเป็นเลข5ก็ได้นะคะถ้าอยู่ในหลัก10ก็ต้องมีค่า50หรือว่า อย่างข้อนี้ก็คือ30นั่นเองนะคะ ตัวอย่างถัดมา352เขาบอกว่า3เป็นเลขโดดอยู่ในหลักร้อยมีค่าก็คือ300นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าถึงแม้จะเป็นเลขตัวเดียวกันแต่ถ้าอยู่ใน หลัก คนละหลักกันมันก็จะมีค่าต่างกันนะคะมีค่าต่างกันโอเคไหม อ่ะทีนี้ขอฝากแบบฝึกหัดนิดนึงนะคะง่ายๆเลยเลขโดดที่ขีดเส้นใต้ต่อไปนี้อยู่ในหลักใดและมีค่าเท่าใดโหตอบแบบนี้เลยก็ได้ลูกนะคะ ตอบแบบข้อนี้เลยก็ได้นะคะนี่ตอบแบบนี้เลย นะคะฝากการบ้านไว้5ข้อนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่นักเรียนตั้งใจเรียนนะคะแล้วพบกันในคาบเรียนนะคะลูกสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ